มันเจอทั้งดีทั้งร้ายขึ้น ปะปนกันมาเยอะแยะเยอะแยะผมเชื่อเหลือเกินว่ามันทำให้คนหลายคนเข้มแข็งขึ้นก็จริงครับ แต่พอเจอทั้งดีทั้งร้ายแน่นอนว่าในช่วงเวลาเดียวกันมันก็ทำให้หลายคนอ่อนแอลงเช่นกัน จากคนที่เคยมีความสุขตอนนี้กลับกลายเป็นคนที่ไม่ได้รู้สึกว่ามีความสุขอะไรเลยนะ ผมขออนุญาตร้องบทเพลงนี้แทนเพื่อนผมคนหนึ่ง แทนใครสักคนหนึ่งที่ผมได้เผอิญเจอเข้ามานะ คนที่บอกว่า อยู่บนโลกใบนี้ไม่รู้ด้วยเหตุผลอะไรนะ จริงๆให้อยู่บนโลกใบนี้ต่อไปก็ได้หรือให้จากโลกใบนี้ไปเลยก็ได้แต่แค่ที่ยังไม่จากไปไหนเพราะไม่รู้ว่าจะไปไหนแค่นั้นเอง คนที่เห็นความรักเห็นคนที่เข้ามาในชีวิตเป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องธรรมดาและเห็นคนที่ตายคนที่กำลังจะจากลาเราไปเป็นเพียงแค่หนึ่งเรื่องปกติไม่ถึงกับสุขและก็ไม่ได้ทุกข์เช่นกันครับ สภาวะนั้นสภาวะแบบนั้นทางการแพทย์เขาเรียกว่าสภาวะไร้ซึ่งยินดีนะ ผมไม่รู้ว่า อะไรที่ทำให้คนคนหนึ่งถึงได้ไร้สิ้นซึ่งความรู้สึกได้ขนาดนี้ เหตุผลอะไรที่ทำให้สามารถ ไร้หัวใจได้ขนาดนี้นะ ผมขอส่งต่อให้คนหลายๆคนที่กำลังรู้สึกว่าไม่มีความรู้สึกใดๆนะครับอยู่บนโลกใบนี้เพียงเพราะแค่อยากอยู่แค่นั้นเอง คุณไม่ได้โดดเดี่ยวเพียงลำพังครับ สิ่งใดกันสิ่งใดกันหนอที่พาฉันมาถึงจุดนี้ ทำได้เพียงยินดีทำได้เพียงยอมรับทำได้เพียงคืนกลับแค่ความหวังดี ยินดีทั้งคน ที่จากเราไปภาพคืนวันเก็บไว้ ในการเวลาขอบคุณอีกครั้งคนที่ยังไม่หายความรักไม่คลายแม้วันเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลาที่ผ่านเลยไปสร้างเรื่องราวมากมายให้เราจดจำกันยินดีกับฝันที่เคยผิดหวัง ยินดีทั้งวันที่ได้ดังใจ ยินดีทุกคราวที่มีความรักแม้บางที่จากกันไปด้วยความอาวรณ์แต่ขอบคุณที่หนึ่งครั้งเข้ามาเพื่อสอนให้ฉันรู้ว่ารักเป็นยังไง ฉันทำได้ แค่เพียงปล่อยวางเรื่องที่มันผ่านมาให้ผ่านเลยไปรักที่เคยเกิดมีมันดีเพียงไหนก็คืนหัวใจกลับไปให้กันและกัน ชีวิตของเรามีสุขมีทุกข์เมื่อมีการพบเจอเราย่อมมีจากกันไป ไม่เร็วไม่ช้าจะจากเป็นหรือจากตายเมื่อถึงเวลาเราจะต้องพบต้องเจอ อย่างฝนซัดมา ไม่นานผ่านไปแล้วไม่นานเกินใจเราก็จะเจอสายรุ้งและถ้าว่าฝนหยุดลงเราทำได้เพียงขอบคุณที่ได้เอาสายรุ้งผ่านมาให้เจอ วันหนึ่งจากกันแต่ฉันยังห่วงเสมอแม้ว่าเธอกับฉันเราต้องจากกันแบบไหนเพราะฉันก็แค่คิดว่ามันดีเพียงใด ที่ครั้งหนึ่งเคยได้มาพบกัน ฉันยิ้มเต็มใจ และโบกมือลาเมื่อใดที่ผ่านมา ยินดีเสมอเก็บเรื่องราวไว้ให้อยู่ในใจยังเคยและฉันไม่ เคยโทษใคร ขอให้โชคดีบนทางความฝันทุกๆความสัมพันธ์นะที่ได้จากกันไปและขอบคุณที่หนึ่งครั้งทำให้ฉันสุขใจ ส่งทางกันไปด้วยความยินดี เมื่อที่เรามีความสุข เราก็เก็บเกี่ยวความสุขเอาไว้ให้มากนะเพราะไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เมื่อใดที่เรามีความสุขความทุกข์นะฮะเราก็อย่าไปทุกข์ใจกับมันให้มันมาก เพราะไม่นานเดี๋ยวมันก็ผ่านไปเช่นกันครับ ผมขอมอบเพลงนี้ให้ทุกๆคนที่เริ่มรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีความสุขอะไรกับโลกใบนี้แล้วนะ แต่อย่างไรเราก็ยังโชคดีกว่าหลายๆคนที่พวกเขาไม่มีโอกาสแม้ได้มีความสุขครับบางคนไม่มีโอกาสแม้ไม่ได้ทุกข์ใจนั่นก็คือทุกคนที่เขาล้วนแล้วแต่จากโลกใบนี้ไปแล้วครับ ขอให้ทุกคนเนี่ยได้เจอแสงสว่างในชีวิตไม่นานนี้สิ่งที่เสียแล้วไปก็ให้มันเสียแล้วไปเถอะครับเริ่มต้นใหม่ในตอนนี้ยังไม่ช้าจนเกินไป ท้ายที่สุดเพื่อที่ให้บทเพลงนี้ได้สมบูรณ์ที่สุดผมขอมอบท่อนต่อไปนี้ให้ทุกๆคนที่เขายังอยู่ในชีวิตของเราครับผู้ที่เขารู้ว่าเราบกพร่องชำรุดแต่เขายังยินดีที่จะรักเราครับ เราเองก็รักพวกเขาไม่ต่างกันเลยแต่แค่บางครั้งคนไร้หัวใจอาจจะไม่ได้พูดคำว่ารักออกไปให้ ผู้คนเหล่านั้นได้ยินเพราะมันอาจจะฝืนต่อความรู้สึกของเรานะ แต่เราก็พยายามอยู่ข้างคนที่เรารักเสมอนะนี่คือการแสดงความรักในวิธีการคนไร้หัวใจแบบเราแต่ถ้าวันหนึ่งเขาจะจากเราไปเหมือนคนมากมายเพียงเพราะแค่ไม่ได้ยินคำว่ารัก จะอยู่ก็ได้จะไปก็ไม่เป็นไรครับ ถึงคนที่ยังอยู่ ฉันอยากให้รู้ฉันรักคุณหมดใจไม่ได้ต่างจากกันแต่เมื่อใดความรังเราเดินมาถึงทางตันถ้าจะจากกันอีกคน ก็ไม่เป็นไร ถึงคนที่ยังอยู่ฉันอยากให้รู้ว่าฉันรักคุณหมดใจมันไม่ได้ต่างจากกันแต่เมื่อได้ความรักเราเดินมาถึงทางตันถ้าจะจากฉันอีกคน ก็ไม่เป็นไร เพราะฉันทำได้แค่เพียงยอมรับและฉันไม่อาจย้อนกลับวันคืนเหล่านั้นถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งฉันจะเสกความสัมพันธ์รวมถึงคุณทุกคน ถ้าเกิดว่าตัวฉันมีเวทมนต์สักครั้งฉันคงเสกความสัมพันธ์รวมถึงคนทุกคน ไม่ให้หาย ไป ขอบคุณครับส่วนมือสอยก็ปล่อยไปนะ